มาทำความรู้จักกับ หก ฐาน หรือหลักการในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดเหตุผลที่สามารถทำได้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ฐานได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล Consent ผู้ควบคุมข้อมูลต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อน หรือขณะเก็บรวบรวมข้อมูลนั้น โดยใช้แบบข้อความที่เข้าใจง่าย แยกเป็นสัดส่วน ทำเป็นหนังสือหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ต้องไม่เป็นการหลอกลวงหรือมีเงื่อนไขแอบแฝง เพื่อประมวลผลข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือไม่เกี่ยวข้อง เจ้าของข้อมูลต้องมีอิสระและทำโดยสมัครใจ สามารถเลือกได้ว่าจะให้ความยินยอมหรือปฏิเสธก็ได้ ย้ำอีกครั้งว่าตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ไม่ได้กำหนดให้ต้องขอความยินยอมในทุกกรณี หากวัตถุประสงค์การประมวลผลข้อมูลเข้าหลักการข้ออื่นแล้ว ก็ไม่ต้องนำเรื่องความยินยอมมาใช้ได้ ตัวอย่างเช่น การประมวลผลข้อมูลใดๆ ที่ได้ทำสัญญาขึ้นแล้วเหตุนี้จึงไม่ต้องขอความยินยอมอีก แต่หากเสนอบริการเสริมเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัญญา ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ข้อ สอง ฐานป้องกันอันตรายต่อชีวิต ร่างกายหรือสุขภาพ vital interest เพื่อป้องกันหรือระงับอันตรายรักษาชีวิต ร่างกายหรือสุขภาพเจ้าของข้อมูล รวมถึงเพื่อประโยชน์สาธารณะ เช่น ป้องกันโรคระบาด ผู้ควบคุมข้อมูลสามารถเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลได้โดยไม่ต้องขอความยินยอม ตัวอย่างการเก็บข้อมูลชื่อ เบอร์โทรศัพท์ผู้เข้าออกอาคาร เพื่อมาตรการรักษาความปลอดภัย หากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว ตัวอย่างโรงพยาบาลเปิดเผยประวัติสุขภาพของผู้ประสบอุบัติเหตุที่กำลังหมดสติ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ข้อ สาม ฐานปฏิบัติตามสัญญา Contract การประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลภายใต้ฐานสัญญา ต้องเป็นไปอย่างเฉพาะเจาะจงตามที่ระบุในสัญญาเท่านั้น ไม่สามารถนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้วัตถุประสงค์อื่นได้ นอกจากที่ระบุไว้ในสัญญา ข้อมูลที่มีความอ่อนไหวหรือข้อมูลของบุคคลที่สาม ไม่สามารถประมวลผลด้วยฐานสัญญาได้ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าที่ได้ทำธุรกรรมการเงินต่างๆ กับธนาคาร เช่น การขอสินเชื่อ การสมัครบัตรเครดิตหรือบริการต่างๆ สอง การเก็บรวบรวมและใช้ข้อมูลบัญชีธนาคารของพนักงานเพื่อการจ่ายเงินเดือนตามสัญญาจ้างแรงงานค่ะ ข้อ สี่ ฐานประโยชน์สาธารณะหรือการใช้อำนาจรัฐ Public Take โดยในฐานนี้มักเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชนที่มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย หากจำเป็นต่อการดำเนินภารกิจของรัฐและประโยชน์สาธารณะ ในการเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการนั้นไม่ต้องขอความยินยอม เช่น สำนักงานตำรวจ กรมสรรพากร สำนักงานสถิติแห่งชาติ การประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตามหลักการนี้ยังคงต้องคำนึงถึงความจำเป็นและหลักความโปร่งใส ตัวอย่างเช่น การให้ข้อมูลทั่วไปในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อทำสำมะโนประชากรให้สำนักงานสถิติแห่งชาติ ข้อ ห้า ฐานการปฏิบัติตามกฎหมาย Legal Obligation กรณีเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด หากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลสามารถอธิบายการปฏิบัติตามหน้าที่นั้นได้อย่างชัดเจน ว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายใด หรือปฏิบัติตามคำสั่งของหน่วยงานใดของรัฐ การประมวลผลดังกล่าวไม่ต้องขอความยินยอมอีก ตัวอย่างเช่น โรงพยาบาลเก็บรวบรวม หรือเปิดเผยข้อมูลเงินเดือนลูกจ้าง เพื่อคำนวณจ่ายค่าประกันสังคม ส่งให้กับสำนักงานประกันสังคม ตามกฎหมายแรงงาน ข้อ หก ฐานกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์อันชอบธรรม legitimate interest การประมวลผลข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประโยชน์อันชอบธรรมของผู้ควบคุมข้อมูล สาระสำคัญคือประโยชน์อันชอบธรรมนั้นต้องไม่เกินไปกว่าความคาดหมายของเจ้าของข้อมูล เช่น การติด ซี ซี ที วี หน้าประตูทางเข้าบริษัทย่อมคาดหมายได้ว่าเป็นไปเพื่อการรักษาความปลอดภัย ต้องใช้ดุลพินิจชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์อันชอบธรรมไม่ให้ขัดกับสิทธิและประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล
ถามมา ตอบได้ เกี่ยวกับ พี ดี พี เอ
การถ่ายรูป ถ่ายคลิปติดคนอื่น โดยเจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิด พี ดี พี เอ หรือไม่
ไม่ผิด กรณีถ่ายรูป ถ่ายคลิปติดบุคคลอื่นโดยไม่เจตนา และการถ่ายดังกล่าวไม่ได้สร้างความเสียหายกับผู้ถูกถ่าย สามารถทำได้ แต่ต้องใช้กรณีลงในพื้นที่ส่วนตัว ตัวอย่างร้านหมูกระทะ ร้านได้ขออนุญาตถ่ายรูปลูกค้า แต่ยังต้องปิดบังใบหน้า เนื่องจากทำเพราะโปรโมทร้านลงสื่อออนไลน์ค่ะ
การบันทึกเสียงโทรศัพท์กับบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับความยินยอมผิด พี ดี พี เอ หรือไม่
ผิด ตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ข้อมูลเสียงถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหากจะบันทึกเสียง แนะนำให้แจ้งและขอความยินยอมก่อนบันทึกเสียงทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎหมาย
แพทย์ช่วยบิดเบือนข้อมูลให้ผู้ป่วย เช่น แก้ไขสัญญาณชีพ ข้อมูลทางการแพทย์ หรือประวัติคนไข้ เพื่อให้คนไข้นอนโรงพยาบาลสามารถเบิกประกันได้ ผิดกฎหมายหรือไม่
ผิด เป็นการทำเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งเป็นการประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม มีเจตนาทุจริตต่อบริษัทประกัน และเป็นการละเมิดสิทธิบริษัทประกัน หากพิสูจน์ได้ว่าบริษัทประกันเกิดความเสียหายค่ะ